สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สี่ มีนาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็บายๆครับเนาะของวัน อังคารครับเนาะวันนี้วันอังคารแล้ว คลิปนี้จะวางแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับ คลิปนี้เป็นของบ่าวสารคามนะครับเนาะคัดได้แล้ว วันนี้ลงแนวทางให้นะครับเนาะ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็ลองพิจารณาดูครับเนาะ ถ้าชอบแนวทางบ่าวสารคามค่อยไปจัดนะครับไม่ชอบก็ข้ามไปครับเนาะก็จะมาฟังบันเทิงเหมือนเดิม เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะวันนี้มั่นใจนะครับเนาะมั่นใจมากหลังจากผ่านหวยเบิ้ลไปแล้ว ผ่านหวยสัญจรไปแล้ววันนี้ก็มั่นใจมากครับเนาะ มั่นใจกว่าทุกงวดนะครับเนาะวันนี้ว่าจะน่าจะไม่พลาดครับเนาะทำอะไรผิดพลาด น่าจะเต็มเต็มครับเนาะ น่าจะเต็มเต็มแทบจะไม่ต้องกลับเลยครับเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คัดได้แล้วครับเนาะคัดได้แล้วลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ ใครเป็นคอรัฐบาลไทยเข้ามารับชมรับฟังได้นะครับ ส่วนคอฮานอยก็ลงไปแล้วนะครับเนาะลงไปแล้วช่วง ก่อนเที่ยงครับเนาะช่วงก่อนเที่ยง คอฮานอยเข้าไปรับชมรับฟังได้แต่ถ้าใครไม่เห็นก็ กดตรงรูปคนครับเนาะรูปคนข้างล่างซ้ายมือนะครับ ก็เข้าไปค้นหาได้เลย กดตรงรูปคนครับเนาะคลิปเก่าคลิปใหม่มีหมดทั้งนั้นครับเนาะเข้าไปเลื่อนดูได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก็ คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับบรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนนท์มา เตะบอลนะครับเนาะที่ สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิป เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ปลาก็เยอะมากครับเนาะปลาเยอะมาก มีอาหารเท่าไหร่ก็โยนไปก็ไม่พอนะเนาะโยนไปหายโยนไปหายนะครับ เป็นธรรมเนียมครับเนาะก่อนกลับบ้านต้องให้อาหารปลา ปั่นจักรยานก่อนจะกลับก็ต้องให้อาหารปลาครับเนาะเส้นปลาซะก่อนนะครับ เส้นปลาก่อน น้องนนท์ก็ชอบครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วก่อนครับเนาะของบ่าวสารคาม งวดที่แล้วบ่าวสารคาม บนล่างนะครับแต่เน้นบนนะครับ บนล่างเน้นบน เด่นศูนย์รองสองนะครับเนาะเด่นศูนย์รองสอง เสียดายนะครับเนาะ แนวทางเขาออกสองตัวล่างห้าสี่ สามตัวก็แปดเก้าสี่นะครับเนาะ สี่มาทั้งบนและล่างเลยนะครับ แนวทางก็ไม่เข้านะครับเนาะบ่าวสามเด่นศูนย์รองสอง จับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะลำบากถ้าดีตัวเด่นไม่มา เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาจับคู่ก็ลำบาก จับคู่ให้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะมั่นใจมาก ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเป็นตัวเน้น ไม่เข้านะครับ ฝ่าสัญจรไม่ได้นะครับเนาะ ฝ่าไม่ได้เลย วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะวันนี้ลุ้นกันใหม่วันนี้มั่นใจมากครับเนาะมั่นใจกว่าทุกงวดนะครับ มั่นใจมาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ เต็มเต็มเลยแทบจะไม่ต้องกลับเลยนะครับวันนี้ค่อนข้างมั่นใจคัดแล้วคัดอีกนะครับเนาะ คัดแล้วคัดอีก ที่ผ่านมาเอาไม่ได้ครับเนาะเอาไม่อยู่ วันนี้มั่นใจมาก ก็สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะเราแคปเหมือนเดิม ส่วนคนที่สะดวกจดจะจดไม่ทันผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับจดได้เลย วันนี้แก้มือใหม่นะครับเนาะแก้มือใหม่ จะเป็นยังไงที่ผ่านมาหลบได้หลบไปนะครับเนาะที่ผ่านมา หลบได้หลบไป หลบไม่ได้จะโดนสักวันนะครับเนาะ หลบได้หลบไปงวดนี้ค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าไม่ผิดพลาดหลบไม่ออกแน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่ได้ผิดพลาด บนล่างนะครับเด่นเจ็ดรองหกนะครับ เด่นเจ็ดรองหกเน้นไปที่บนเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่บนเลย ถ้าไม่ผิดพลาดวันนี้แทบจะไม่ต้องกลับนะครับเนาะแทบจะไม่ต้องกลับเลย กลับไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ ขอให้เป็นไปตามคาดนะครับเนาะขอให้เป็นไปตามสูตร เด่นเจ็ดรองหกนะครับจับคู่ให้ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ถ้าหกมาก็หกหนึ่งหกสองหกสาม ทวนกันนะครับ บนล่าง เด่นหก เด่นเจ็ดรองหกเน้นไปที่บนนะครับ เน้นไปที่บน เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม หกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ หกคู่หกคู่นี้ให้เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็หกสามนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกสามเน้นไปสามคู่นี้นะครับ เน้นไปที่บนนะครับล่างก็ธรรมดาเหมือนเดิม ก็ สามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ จัดไปนะครับสามคู่นี้ ถ้าไม่ได้ผิดพลาดสามคู่นี้ มีลุ้นมีเสียวแน่นอนครับเนาะมีลุ้นมีเฮแน่นอนสามคู่นี้ แต่ชอบสุดก็หลักเจ็ดนะครับอย่างที่บอกเด่นเจ็ดรองหกถ้าชอบที่สุดคือหลักเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเลยนะครับเนาะเน้นให้สองคู่เลยหลักเจ็ด หลักหกเน้นคู่เดียวคือหกสามนะครับเน้นไปที่บน ล่างธรรมดานะครับ ก็ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับถ้าไม่ทำงานก็กันไว้สองคู่ครับคือแปดหนึ่งแปดสาม แปดหนึ่งแปดสามนะครับ ก็เน้นไปที่บนเหมือนเดิมนะครับสาเหตุที่เน้นไปที่บนก็คืออยากได้สามตัวนะครับเนาะบ่าวสารคามจะเน้นไปที่บน แทบทุกงวดนะครับเนาะ เน้นไปที่บนแทบทุกงวด อยากได้สามตัวนะครับเนาะ ถ้าเด็กสิบหลักหน่วยมาก็หาหลักร้อยมาใส่ก็จะได้ เต็มเต็มไปเลยครับเนาะเต็มเต็มเลย ชุดสามตัวลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะแต่ยังไม่ได้แต่เรายังไม่เข้าจังหวะสักทีนะครับเนาะ งวดนี้หวังว่าคงดิ้นไม่ออกครับเนาะขอให้ดิ้นไม่ออกสักที เข้าเต็มเต็มสักทีนะครับ ก็กันสองตัวครับเนาะเออสองคู่นะครับเนาะพูดผิดกันสองคู่คือแปดหนึ่งแปดสามนะครับ ใครชอบบนบ่าวสารคามก็จัดไปครับเนาะจัดไปเลยหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ หรือว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่ครับเนาะเอาที่สะดวก วันนี้มั่นใจนะครับเนาะค่อนข้างมั่นใจถ้าไม่ได้ผิดพลาด เป็นไปตามสูตรมีลุ้นมีเฮแน่นอนนะครับ ถ้างบน้อยก็เอาเฉพาะตัวเน้นนะครับใครงบน้อยจากตามบ่าวสารคามบางคนก็ติดตามหลายอาจารย์ หลายเซียนหลายสำนักนะครับก็ ถ้าเป็นท้องบ่าวสารคามชอบคู่ไหนที่สุด ก็หลักเจ็ดนะครับอย่างที่บอกหลักเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ ตัวเน้นนะครับสองคู่นี้ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ ถ้าหลักหกก็ชอบที่สุดคือหลักคือหกสามคู่เดียวนะครับเนาะชอบที่สุดขีดเส้นใต้ให้นะครับขีดเส้นใต้ให้ แต่บ่าวสารคามซื้อหมดนะครับ ในหกคู่นี้ซื้อหมดเลยทั้งชุดกันด้วยนะว่าแต่จะหนักเบาตามที่ตัวเน้นนะครับบ่าวสารคาม กันไว้นะครับเนาะกันไว้ ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางของ งวดวันที่สิบหกมีนาคมปีหกแปดนะครับวันนี้ออกตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ ตรงกับวันอาทิตย์ นอนลุ้นอยู่บ้านครับเนาะถ้าถูกหวยก็เตรียมฉลองได้เลยนะครับ วันนี้เราเส้นปลาไปด้วยกันครับเนาะ ปลาให้ปลาทำงานครับเนาะเที่ยวนี้ ขอให้ได้สามตัวแตกครับเนาะ จะได้ไปให้ไปหาปลาอีกนะครับเนาะ ปลาก็เยอะ จะได้ไปให้อาหารปลาอีก ก็ ใครจดไม่ทันก็อย่างที่บอกไว้นะครับเนาะขึ้นโพยให้กดจดคลิปจดได้เลยนะครับถ้าผมพูดตัวไหนไปไม่ตรงกับ ในโพยนะครับเนาะเอาในโพยเป็นหลักนะครับโพยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับเนาะ บางทีตาเห็นอย่างปากพูดอย่างนะครับก็ประมาณนี้ก็ ถ่ายคลิปกับทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะงวดนี้ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันครับเนาะ ซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่ครับเนาะขอให้ถูกหวยเป็นก็พอ ถูกกับสำนักไหนก็แล้วแต่ขอให้ถูกก็พอครับเนาะดีใจด้วยทั้งนั้นอ่ะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ